ดราม่าอีกแล้ว 10 Fight 10 ทดเวลาหา 58 57 56 55 54มันควรจะจบแล้วนะ สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือโซเชียลวูดนะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้ครับผมมีเรื่องราวอะไรนะครับเตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเมื่อมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดครับและมาเลยกับเรื่องราวของเราในวันนี้ครับกับดราม่า 10 Fight 10 ทดเวลาหา เธอเหรอเฮ้ยก็คือเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับเมื่อคู่ล่าสุดนะครับของการชก 10 Fight 10 Season 2 แล้วครับระหว่างกำปั้นบาซู vs พี่หนุ่มคงกระพันนะครับการชกทั้งยกที่ 1 ยกที่2นะครับเป็นไปอย่างสูสีครับแต่เมื่อถึงยกที่ 3 ครับเกิดมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นได้ยังไงตอนผมนั่งดูนะผมก็คิดว่าเอ๊ะ กูคิดไปเองหรือเปล่าวะ ว่า เวลามันนานเกินไปแต่ทว่าครับเมื่อการแข่งขันจบลงนะครับผมก็ได้เข้าไปดูในโลก Twitter นะครับและดู #10Fight10Season2 ครับและบอกเลยนะครับถึงกับขั้นมีคนมานั่งจับเวลากันเลยทีเดียวว่าในยกที่ 3 นั้นเวลามันมากเกินไป ตอนแรกผมคิดว่าผมคิดไปคนเดียวใช่ไหมแต่ถ้าว่าไปดูในโลก Twitter ครับผม #10Fight10Season2 นะครับผมเวลาเกินมาตั้ง30 กว่าวินาทีเยอะมากนะและจะแสดงความผิดชอบยังไงมั่งอยากรู้นั่นความปลอดภัยของคนทั้งคนเลยนะซีซั่นหน้าใครอยากมาต่อยนี่อย่าหาทำเลยนะอันตรายมากเพราะว่าตอนที่ต่อยไปเกินกำปั้นโดนหนักจริงๆคู่อื่นไม่มีคู่ไหนเพิ่มเวลานะคะก็มีกรรมการเตือนกันเยอะแยะทำไมมาเพิ่มเวลาแค่คู่นี้30 วินาทีจาก 3 นาทีก็เพิ่มขึ้นมาสำหรับบนเวทีมวยมันเยอะมากนะคะเกือบ 20% ของเวลาชกถ้าพี่กำปั้นเขาไม่อึดพี่หนุ่มตามซ้ำแบบไม่เกรงใจจะเป็นยังไงรายการต้อง save คนชกด้วยค่ะ #10Fight10Season2 นับถือใจพี่กำปั้นมากๆคือแบบพี่เขาไม่ยอมลงอึดจริงๆพี่ชนะใจพวกเราสุดจะโดนหนักแค่ไหนพี่ก็สู้ต่อถึงโดนทดเวลาพี่ก็ไม่ยอมอุ๊บ GR อองตวนปินโตโค้ชสุดหล่อนะครับ รายการ 10 Fight 10 ทำแบบนี้คือน่าเกลียดเกินไปนี่เกมกีฬานะความยุติธรรมต้องมีต้องแฟร์เกมคุณจะ save แต่เรตติ้งเหรอ save นักกีฬาแต่ละคนที่เขาทุ่มเทให้รายการคุณด้วยสิจริงค่ะประมาณ35 วินาทีไปย้อนจับเวลาดูมาใจคอทำด้วยอะไรเนาะโหดร้ายมากรายการนี้โลกนี้มีอะไรแบบนี้เยอะหรือเปล่านะสงสัย เรื่องนี้ต้องชี้แจงนะคะ unfair ยืดไป30 วิเพื่อทดเวลา30 วินาทีเพราะตัดสินไม่ได้เหรอคะว่าใครชนะดูก็รู้แล้วพี่หนุ่มชนะตอนครบ9 นาทีเพิ่ม30 วินาทีเพื่อให้น็อกหรือยังไงเอ่ย ลองไปดูนะครับผมว่า30 วินาทีจริงไหมก็คือตอนนี้เหลือ59 วินะ58 57 56 55 54อ่ะเราจับเวลาตามไปเลย
โอ้โห ต่อยมาต่อยไปแมทธิวบอก
ดูแมทธิวดีนครับตะโกนสั่งลูกทีมอยากจะเช็คบิลแล้วอยากจะเช็คบิลแล้วกำปั้นกำปั้นเมาเมาเมา
โอ้ โห โหดเหลือเกิน โหดเหลือเกินโอ้โหมาเดือดยกที่สาม
โอ้โห ดูสีหน้าออกตัวครับเครียดเลยครับ
กำปั้นครับกำปั้น
สีหน้าออกตัวเครียดเลยครับ
ต้องการตีดีครับตั้งการดีครับโอ้ยอย่ารับเยอะอย่ารับเยอะ
โอ้ย 47 47ลุยหนักแล้วครับหนุ่มคงกระพัน
47กับ44โอ้โหฮุกซ้ายต่อยขวาฮุกขวาโอ้ยขวาอีกแล้ว
โอ้ย
ขวาอีกแล้วโอ้ย
ขวาอีกทีหนึ่ง
มันควรจะจบแล้วนะ
ขวาอีกทีหนึ่งขวายาวๆขวาแน่นๆครับ
โอ้ นี่ขวาขวาทิ้งขวาไปจากชุมพรนะหรือยังไง
โอ้โห เอาละครับ
โอ้โห
ยังมีอีกสักก๊อกหนึ่งอัปเปอร์คัตจิ้ม
เดือด
โอ้
ขวาครับ
เดือดเหลือเกินพวกคุณเอ๋ยเดือดเหลือเกินพยาคาโอ้โหหัวใจเพชรฆาต
นี่ครับ พิสูจน์ให้เห็นครับพิสูจน์ให้เห็นว่าร่างกายเป็นสิ่งสำคัญครับร่างกายเป็นสิ่งสำคัญเอา
โอ้ย
มีเงินมีทองเยอะไม่เท่ากับร่างกายแข็งแรงครับนี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับคุณสมจิต
สุขภาพดีไม่มีของอยากได้ต้องออก
ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
อ้าว
กำลังกาย
นี่ครับ
ผมชงกาแฟกินแก้วหนึ่งได้เลยนะเนี่ย
โอ้โหขวาล้วนๆไม่พ้นสิ่งอื่นขวากำปั้น
อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่เมาไปเมามา
ยังสู้ยังสู้
ตั้งขวานะครับ
ยังได้อยู่
โอ้
ตั้งขวาเอวครับทางด้านของกำปั้น
เอาช่วงท้ายปลายยกครับ
โอ้
กำปั้นหัวใจเกินร้อยหมดยกที่
โห
นี่นะครับก็คือในคลิปนี้นะครับเขาตัดมา1นาที35วินะจากเวลาที่นับในตอนถ่ายทอดสดนะครับคือ59วินาทีนะครับ59ลบ60บวก35เป็น95เท่ากับ36วินาทีเราปัดให้เป็นแบบตรงๆเลยนะ35วินาทีก็คือเขาทดเวลาออกไป35วินาทีจริงหรือเปล่าเวลามันไม่ขึ้นนะครับผมบอกเลยนะครับแต่ละวินาทีนะครับที่อยู่บนเวทีมวยนะครับมันโคตรเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยมากๆนะครับจากอาการของทั้งสองคนเราก็จะได้เห็นนะครับโดยเฉพาะอาการของพี่กำปั้นบาซูนะครับเราได้เห็นชัดๆเลยว่ายืนไม่ไหวแล้ว เรายืดออกไปอีกเพื่อ ว่า ทำไมเป็นจังซี่เนาะทดหรือว่าตอนที่กรรมการแยกมันก็แยกแป๊บเดียวนะตัดให้5วิเลยยังไงก็เกินครับผมมันไม่ใช่กีฬาฟุตซอลนะที่เวลาลูกออกแล้วหยุดเวลานะหรือว่าทดเวลาบาดเจ็บนะครับนี่นะครับทำให้ดราม่านี้นะครับเดือดขึ้นมาอย่างทันทีนะครับว่าเหมือนแบบไม่ save นักมวยอ่ะเพราะว่าพี่กำปั้นโดนหนักจริงๆนะครับและเขาก็ไม่ได้โดนน็อกด้วยจริงๆค่ะประมาณ35วินาทีไปย้อนจับเวลาดูมาใจคอทำด้วยอะไรเนาะมันจริงไหมต้องไปดูย้อนและจับเวลาแล้วล่ะแต่มวยนะไม่ใช่บอลจะมาทดเวลาบาดเจ็บแต่ถ้าจริงนะแม่ง จริงๆจะโกงชนะเลยนะไม่สมศักดิ์ศรีเลยนะครบ3นาที3ยกก็รู้แล้วพี่หนุ่มชนะต่อ30วิเพื่อคนชกไม่ได้ยินเสียงระฆังเขาก็ต่อยต่อพี่หนุ่มแข็งแกร่งพี่ปั้นโคตรอึดไม่ยอมล้มไม่ให้3แต้มนับถือใจลุงทั้งคู่ควายกับวัวฟัดกันมันมาก ทีมขาวปีนี้ต้องยอมรับเลยว่าทีมคุณอ่อนแอกว่าจริงๆ นี่เอาทุกวิถีทางชนะได้ยากเลยใช่ไหมคะ วีคหน้าพี่แขได้กล่าวไว้แล้วว่าแค่โดนแก้วปาหน้าแก้วแตกหน้ายังไม่เป็นอะไรเลย มันก็จะยากหน่อยนะคะ ไปหาช่องทางเอาเดอร์ว่ารักษาหน้ากันยังไง ความคิดส่วนตัวเพื่อเวลาเพื่อให้ขาวน็อกดำคะแนนจะได้คู่ขี้สูสีเป็น 10-9 ใช่ไหมนะ แต่มันดันไม่น็อกแค่แพ้ชนะเลยเป็น 10-7 อย่ามีต่อซีซั่น3เลยจ้า ถ้าจะทำรายการโดยที่ไม่ save คนชกเลย ดาราไม่ใช่นักมวยชกมืออาชีพ มีทดเวลาเพิ่มแบบนี้ยกละ3นาทีมาเป็น3นาทีครึ่ง บอกเลยว่ามีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมาก ถึงขาวชนะน็อกผลก็เสมอจ้ะทั้งที่เวลาเกินมา30วิยอมใจพี่ปั้นยืนจนครบยกซึ่งบางคนสายบุรีบอกว่าน่าจะเกินมาสัก30วิสีดำคงโดนน็อกเลยสงสัยว่านี่ก็เกินมาแล้วนะคะล่าสุดว่าอยู่ทำไมยก3นานๆแต่ใจหนึ่งก็คิดว่าเป็นเพราะเราอยากให้หมดยกเร็วๆกลัวพี่กำปั้นยืนต่อไม่ไหวที่ไหนได้เกินเวลานี้เองและนี่นะครับก็คือเรื่องราวนะครับดราม่าอีกแล้วนะครับของ 10FIGHT10 Season 2 นะครับคู่ระหว่างพี่หนุ่ม คงกระพันนะครับปะทะพี่กำปั้น บาซูคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมและที่สำคัญครับพลาดไม่ได้กับวันจันทร์หน้าครับสัปดาห์สุดท้ายการถ่ายทอดสดและคู่สุดท้ายของ 10FIGHT10 Season 2 นะครับระหว่างคุณรัศมีแขปะทะพี่เอ็กซ์นะครับก็ต้องรอดูว่าทีมดำจะชนะแบบนิ่มๆหรือว่าทีมขาวจะตีเสมอได้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามเลยสำหรับ 10FIGHT10 Season 2 ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเมื่อมีคลิปอะไรแบบนี้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดนะจ๊ะและที่สำคัญเป็นการสนับสนุนช anel ของเราด้วยนะจ๊ะและจงดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะครับด้วยความปรารถนาดีจากโซเชียล วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย